คุณอย่าเก่งสิคุณอะไรกันเนี่ยครับ
เอามี
อันนี้ถามก่อนเลยวันนี้นี่ไปดู superman กันมายัง
ไปดูมาแล้วครับแต่ละคนไม่ดูผมไปดูสองรอบ
จะตามข่าว
แต่ spoil ได้หรือว่าจะพูดเรื่องถึงการประเด็น
เลย ไม่ spoil ดิ
พูดถึงประเด็นได้เออ
ก็พูดเฉยๆว่าไปดูมาแล้วไปดูทั้งพากย์ไทยทั้งพากย์อังกฤษเลย
เออ
ไปดูวันที่ตั้งแต่ก่อนจะเข้าโรงแล้ว
คุณดู คุณดูสองเลย
วันที่ 9สองรอบเลยผมดูสองรอบเลยโห ความรู้สึกที่ดูเหรอโหพากย์ไทยนี่แบบ
ถ้าตาม
คือแบบไม่นึกไม่ฝันว่าเหมือนมันตรงตามที่เขาบด่า นั่นแหละโอ้โหยับอ่ะยับอ่ะ
อ่ะยกตัวอย่างเสียงได้ไหม
ยกตัวอย่างเสียงแล้วเสียง โอ้โหเสียงมันแบบ
ที่แบบฟังแล้วแบบว่า เออมันไม่เหมาะอะไรเงี้ยเออ
โอ้มันไม่เหมาะตั้งแต่ มันอันนี้แล้วมันเสียงไม่เหมือนกันสักฉากนะแรกๆมาฉากแรกที่มันนอนผิวปากปิ๊ดปิ๊ดเรียกหมาเอ้ยอ๋ออันนั้นมีในตัวอย่างนะ
เออเออ
มันก็ยังแบบเสียงมันก็ยังไม่ออกใช่ไหมแต่พอแปลงเป็นพอใส่แว่นเป็นคลาร์กเนี่ยก็พูด
อืม
เก๊กเสียงแบบชนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็เป็นเสียงแบ๊วๆแบบใสๆแบบฉันบอกได้แล้วไงอย่างเงี้ยบางทีก็ฉันบอกได้แล้วไงอะไรเงี้ย
หมายถึงว่า
อ๋อคือเหมือน
หมายถึง character มันเสียงมันแตกไปหลาย
เสียงไม่คงที่อะไรเงี้ยเหรอ
เสียงไม่คงที่สักฉากเลย
ๆอืม
อืม
อ๋อ
แต่มันอารมณ์ตอนแรกคิดว่าเอ้ยตอนเป็น superman มันเก๊กเสียงหรือเปล่าวะ ฉันคือ superman อะไรเงี้ย ฉันคือคลาร์กสรุปไม่ใช่คลาร์กแม่งก็พูดอย่างนั้น superman โอ้ย ยังอันนี้กว่านี้อีกเหรออะไรเงี้ยแบบโอ้
อันนี้งี้เรามาซูเปอร์แมนกัน
ไม่ได้ ไม่ได้เลยแต่ว่ารอบที่ไปดูภาษาอังกฤษคือไปดู 4D นะก็คือใส่แว่น3มิติ <laughs> แล้วก็เป็นเก้าอี้เขย่าเขย่าทั้งเรื่องเลย แต่ว่ามันมีบางฉากที่เหมือนกับพากย์ไทยมันไม่มีไม่รู้มีหรือเปล่าอ่ะ แต่สองคนที่ก็ไม่ได้ดูก็เลยไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่ามี เหมือน spoil เลยว่ะ <laughs> มี
ไม่พูดได้พูดได้
พีซเมเกอร์โผล่มาพูด
<clears throat> อืม
พีซเมเกอร์โผล่มาพูดจอห์นซีน่ามาพูด
เออ
เงี้ยในฉากที่ประณาม superman ก็เลยแบบ แต่ไปดูพากย์ไทยไม่มีอ่ะไม่รู้ว่าพลาดหรือว่าหลับกระพริบตาหรือเปล่าเลยไม่มี
อ๋อ เออเออ
แล้วตัวเรื่องโอเคใช่ไหมตัวเส้นเรื่องเงี้ยโอเคเนาะ
เส้นเรื่องก็ Superman of Guardian อ่ะ มันก็ทำเหมือน Guardian เนาะ มันก็สูตรสำเร็จ
อ๋อแนวเอออารมณ์เหมือนดูการเดียน
แนวเดียวกัน มีตัวละครที่มาให้ดึงดูดมีเส้นเรื่องที่มันไม่หนักมากไม่เบามากอย่างเงี้ยแล้วก็ดูเป็น สมจริง real ดีกว่า real แบบพ่อแม่ไม่ต้องเก๊กอะไรไม่ต้องเก๊กคือแบบทุกคนมันมี character ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่แบบเป็น character ของมันอ่ะเบียวของมันเองอ่ะก็เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเลยอะอะไรเงี้ย ไอคนนี้เป็นคนดีแม่งก็ดีจ๋าแบบไอคนนี้ก็แบบเบียวอ่ะเบียวอ่ะจะเรียกว่ายังไงอ่ะ
อืม
พ่อแม่ก็แบบเป็นลุงแก่ๆอย่างเงี้ยสไตล์เจมส์กันเลยแม่งกลับบ้านไปเจอลุงแก่ๆอยู่บ้านเป็นพ่อเป็นแม่แม่ก็แก่ๆเลยไม่ต้องมาเน้นสวยเหมือนป้าแมรี่เจนอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่
<chuckles>
ของสไปเดอร์แมนน่ะ
เออ
ป้าชื่ออะไรนะ
ป้าชื่อ
เมย์ป้าเมย์
เออป้าเมย์
ไม่ต้องเหมือนป้าเมย์อะไรเงี้ยแบบต้องสวยต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันแบบเรียวเป็นป้าแก่ๆก็แก่ๆเลยแม่
ป้า
superman ที่เป็นแม่บุญธรรมแม่ก็แก่แก่
ป้าเมย์ยุคใหม่ถึงสวย
อะไรเงี้ย
<laughs> ป้าเมย์ยุคแรกก็เออ
มันไม่ต้องสวยอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เลยดูมันแต่มันเอาตัวเด่นๆที่เป็นตัวละครมันดันนะ ซึ่งไอตัว Green Lantern ก็ดันมาก Green Lantern นี่แบบ
ตัวฮาป่ะ
เจ๋งอ่ะผมเลยหามาเลยนี่ Green Lantern หนึ่งตัวนี่ Green Lantern เห็นไหม
นี่มันกินเลเทิล
เฮ้ยใส่แหวนหน่อยเฮ้ยใส่แหวนหน่อย แหวนแห่งพลัง Green Lantern ไม่ใช่
นี่มันตัวสไปเดอร์แมนไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็ไปโดนตกมาเหมือนกันโดนตกมา
นี่คือดูหนังฮีโร่ปุ๊บก็เลยไปสอยของมาเลยใช่ไหมเนี่ย
เก่งกับ superman อีก superman โดนกระป๋องปาหัวยังไอ้นี่โดนต่อยเตะกระโดดถีบไม่ขยับเลย
เอา ก็ superman บอกว่าฉันเป็นมนุษย์
ฉันนั้นเป็นมนุษย์
มนุษย์ต่างดาว
ฉันนั้นก็มีหัวใจ ฉัน โอ้ เสียดายมันแบบเล่นมันก็เท่นะ superman โอเคมันก็โอเคอยู่เสียดายมันไม่เอา เล็กใส่ชุดไปสู้กับ superman ซะหน่อยสงสัยรอภาคอื่น
อืม
แต่มันมีตัวละครที่มันแบบว่า
เขาก็เปิดจักรวาลอยู่ไง
อะไรก็ไม่รู้ แล้วเปิดจักรวาลเนี่ยมันดูตัวละครมันน่าวุ่นวายเหมือนกันนะ
ตัวละครมันเยอะไปใช่ไหม
ตัวละครมันเยอะไปแล้วตัวละครที่มันแบบว่า ทำอะไรที่มันแบบ จะกะจะทำอย่างนี้มันเหมือนเข้าใจมาเนื้อเรื่องกำลังดำเนินอยู่ปุ๊บ อ่ะ 80% ไอ้นี่ มีแต่ อย่างมีแต่ผมกับชุนโมจิอย่างเงี้ย 80% อยู่ๆวรการโผล่มา
นิดนึง
เคลียร์ปัญหาแล้วมันก็ไป
อ๋อ
<chuckles>
แก้ได้คืออะไรวะ
เออ
อะไรเงี้ย
แต่ว่าสองคนนี่สู้ตั้งนานไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะ
ประมาณนั้นอ่ะ คนอื่นแบบว่าไม่ ฉายแสงให้คนอื่นหมดไอ้คนที่ไม่ได้ฉายแสงอ่ะกลับแบบมาปุ๊บ ปุ๊บ อย่างเงี้ย
มาเหมือนแยก
ช่วยล็อกกดล็อก
ไปเลยถูกป่ะ
ฮะ
อืม
มาแยกซีนไปแล้วก็ไปละบ๊ายบายอะไรเงี้ย
เรียกว่าแย่งซีนก็ไม่ใช่เป็นแค่ตัวประกอบที่ มันจะเรียกว่าตัวประกอบก็ไม่ใช่แหละแต่มันคือแบบ อ่ะอย่างนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็คือคิดจะ แต่มันก็มี มันก็อยู่ใน background นั่นแหละแต่มันไม่ได้เสนออะไรเยอะแต่มาอยู่ๆมันก็แบบ เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือง่ายบทจะง่ายก็ง่าย อะไรประมาณนั้น แต่คงต้องดูต่อไปแหละว่ามันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างนี้
แต่ทิศทางเราน่าจะมีภาคสองเนาะ superman
น่าจะมีภาคสอง น่าจะมีภาคสองแหละแต่ไม่รู้จะไปเวไหนแค่นั้นเองอาจจะเป็นเรื่องคนอื่นก็ได้เพราะว่า ปีหน้าก็จะมีเรื่อง Green Lantern กับ อะไรวะ
เอาไม่ได้ทำซูเปอร์เกิร์ลก่อนเหรอ
กับเรื่อง โลโบกับซูเปอร์เกิร์ลใช่โลโบกับซูเปอร์เกิร์ลแล้วก็ซีรีส์ Green Lantern ไง
อ่า อ๋อ Green Lantern เป็นซีรีส์
อืม ใช่ใช่ Green Lantern เป็นซีรีส์ของ HBO มั้ง
ไม่มี Green Lantern มาโชว์หน่อยเหรอไม่มี
อืม ไม่มีมันเพิ่งออก
<laughs> อ๋อ
มันไม่ใช่เป็นตัวเอกด้วยมันจะไปมีได้ไงแล้ว
โอตะชรา